ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดระยองบุกรวบตัววัยรุ่นโพสต์รูปอาวุธปืนลงบนเฟซบุ๊กครับ ทางด้านของท่านป้องกันจังหวัดระยองนายทัศนเดชาบุญสนพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บุกไปจับกุมตัวนายฟลุกอายุ 19 ปี และนายออมอายุ 18 ปี ทั้งสองคนเป็นชาวจังหวัดระยอง พร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนแบล็งกันขนาด.38 1 กระบอก เครื่องกระสุนขนาด.38 จำนวน 2 นัด เครื่องกระสุนขนาด 9 มม 1 นัด หัวเปลี่ยนบุหรี่ไฟฟ้า 41 ชิ้น บุหรี่ไฟฟ้า 9 อันครับ มีการร้องเรียนจากชาวบ้านบอกว่ามีคนใช้ Facebook คนหนึ่ง ก็คือนายฟลุกโพสต์อาวุธปืน แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ร้านขายกัญชาในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนา ซึ่งร้านนั้นมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ ไปถึงพบกับนายออมอยู่ในห้องพักด้วย แล้วจากการตรวจค้นก็พบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนที่ซุกซ่อนไว้อยู่ใต้ที่นอน เจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นของกลางครับ ทั้งสองคนยอมรับว่าโพสต์รูปอาวุธปืนจริงๆ บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนอาวุธปืน อีกกระบอกหนึ่ง เจ้าที่ไปค้น บอกว่าขายทางออนไลน์ไปแล้ว แล้วก็ยอมรับว่าตนเองเป็นลูกจ้างในร้านขายกัญชาแห่งนี้เท่านั้นนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของอาวุธปืน แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า จากนั้นนำทั้งสองคนพร้อมด้วยของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.นิคมพัฒนาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ